มีหน่อยในห้องอาหารนะคะ ตอนนี้รออาหารกันนะคะ เราสมาชิกทั้งหลายหน้าบูดหน้างอหิวเข่าวกัน
Jag har åka bläckfisk.
แม่น้อยกินวอดก้าแล้วก็เบียร์นะคะ เข้ามาเบิงอันนี้นะคะ อุปกรณ์สำหรับแกะกุ้งนะคะ แกะกุ้ง จกปูนะคะมาอุปกรณ์ในการกินนะคะ มีดน้อยนะคะ แนวหนีบหัวกุ้งหัวปูนะคะ นี่ ดูไว้นะจ๊ะ นี่ไงคะ ตอนนี้ก็รออาหารนะจ๊ะ ลิงน้อยมันหิวแล้วด้วยเลยลิงน้อย เฮ้เฮ้ มวนอยู่ผู้เดียวเราเมดกรุ๊ปซุ่มนี่ นี่คือบรรยากาศรอบข้างนะจ๊ะ เบิ่งหัวปญาซาไป โอ้ du vill ha också filmen. Du kan säga, du kan göra någonting. สวัสดีครับ สกอน
Hallå, da, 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 da.
รออาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า